ที่ครบรอบ 1 ปีของ ApexWellness นะคะ One Year Celebration นะคะ ที่ทาง ApexWellness เนี่ย ยินดีที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะในการดูแลสุขภาพในเชิงลึกนะคะเพื่อป้องกันก่อนเกิดโรค
เห็นบอกว่าในวันนี้เนี่ยความพิเศษนอกเหนือจากเป็นการครบรอบ1ปีของ ApexWellness แล้วยังเป็นการ เปิดเผยถึงตัว New Concept ด้วยอยากให้คุณหมอช่วยพูดถึง New Concept ครับ
New Concept ของเรานะคะในปีนี้เนี่ยเราจะลงเจาะลึกไปนะคะใน 4 ด้านหลักๆ ก็คือ 1 ด้าน Nutrition นะคะ ก็จะมี การแนะนำทางด้านโภชนาการที่ถูกต้องนะคะว่าทานอาหารอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะทางด้าน movement ในคนที่มีปัญหาด้าน Office Syndrome การบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อต่างๆ ทางเราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามาช่วยนะคะทางด้านการนอนนะคะนวัตกรรมด้านการนอนก็จะมีช่วยเหมือนกันนะคะ
ความพิเศษนอกเหนือจากในเรื่องของ Wellness แล้วครับกลุ่มบริการต่างๆครับของ Apex ที่ขึ้นชื่อคุณหมอช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ในกลุ่มของ Apex เนี่ยเราก็จะมีทั้งสวยงามนะคะทางด้าน Aesthetic แล้วก็ทางด้าน Anti Aging นะคะแล้วก็ทางด้าน Physical ทางด้านกายภาพนะคะก็จะเป็นการดูแลองค์รวมเลย ของสุขภาพค่ะ
4 คอนเซ็ปต์ครับคุณหมอขอย้อนกลับไปในส่วนของ4คอนเซ็ปต์หลักวันนี้ครับมีประเด็นอะไรบ้างครับอยากให้คุณหมอช่วยไล่เรียงให้ฟังหน่อย
ประเด็นเรื่องแรกนะคะเรื่อง nutrition ก็จะเป็นการที่ดูแลด้านอาหารทำอาหารที่เป็นยานะคะเราก็จะมีการแนะนำว่า nutrition สารอาหารใดๆที่เหมาะสมกับคนไข้นะคะแล้วก็ทางด้าน movement เนี่ยเราก็จะมีการแก้ปัญหาทางด้านการบาดเจ็บต่างๆหรือว่าโรค Office Syndrome ที่คนไข้เป็นนะคะปัญหาการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เรื่อง sleep การนอนเราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆในการช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นไม่ว่าจะเป็น sleep test นะคะเครื่อง HBOT การพุชออกซิเจนเข้าร่างกายหรือการให้วิตามินทางหลอดเลือดต่างๆที่จะช่วยให้หลับผ่อนคลายดีขึ้นแล้วก็ปัญหาสุดท้ายก็คือเรื่อง sexual นะคะสุขภาพทางเพศที่ทำให้แก้ปัญหาในเชิงลึกนะคะในสุขภาพทางเพศทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ
ใน1ปีที่ผ่านมาครับคุณหมออยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมันมีกลุ่มไหนบ้างครับ
เรามีทุกเพศทุกวัยนะคะตั้งแต่วัยรุ่นเราก็มาดูแลเรื่องการเจริญเติบโตทางด้านความสูงนะคะทางด้านพัฒนาการต่างๆพอมาวัยรุ่นก็ปัญหาเรื่องสิวฮอร์โมนนะคะพอมาช่วงวัยรุ่นก็ปัญหาเรื่องความเครียดการพักผ่อนนะคะพอมาด้านสูงวัยก็อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพทางเพศปัญหาเรื่อง สุขภาพองค์รวมค่ะ
อยากให้คุณหมอพูดถึงศาสตร์ของแพทย์แผนจีนครับ ว่ากลุ่มลูกค้าหรือคนไข้ครับที่เข้ามาปรึกษา feedback ที่เข้ามาแล้วเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
เรื่องของฝังเข็มตะวันตกครับก็จะ ได้การตอบรับค่อนข้างดีครับเพราะว่ามัน รักษาค่อนข้างไวแล้วก็ตรงจุดครับแล้วคนไข้ก็จะ
ความพิเศษครับคุณหมอ
พิเศษก็คือเป็นการเหมือนเน้นการรักษาเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือกลุ่มกล้ามเนื้อที่มันหดเกร็งเป็นหลักครับแล้วก็จะ ใช้ค่อนข้างไวครับการรักษาค่อนข้างไวไม่ต้องมาทำซ้ำบ่อยๆ
นอกเหนือจากงานครบรอบ One Year Celebration แล้วครับอยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงการครบรอบ 28 ปีของ APEX ในวันนี้หน่อยครับ
ก็ ทางเอเปกเราก็มีความยินดีและความภูมิใจมากนะคะที่พอเราจะครบรอบแล้วเนี่ยทุกอย่างนวัตกรรมใหม่ๆในการที่จะดูแลคนไข้ในเชิงลึกนะคะทางเราก็เต็มที่มีนวัตกรรมใหม่ๆมีเทคนิคทีมแพทย์ ในการที่จะอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่เข้ามารับการบริการเนี่ยทางทีมแพทย์ก็จะดูแลได้อย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลในเชิงลึก
ขอถามคุณหมอแอนครับในเรื่องของการดูแลรูปร่างครับความพิเศษ หรือเทคนิคต่างๆของ APEX เนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษบ้างครับ
ค่ะในเรื่องของการดูแลรูปร่างเนี่ยทาง APEX เราก็มีนวัตกรรมมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Cool Sculpting หรือว่าการดูดไขมัน Body Type หรือว่าการใช้ IV Weight Loss ก็ช่วยได้ค่ะ หรือเราอาจจะใช้เป็นปากกาลดน้ำหนักก็ได้เหมือนกัน ค่ะ
ขออนุญาตกลับมาถามฝั่งพี่ดาราศิลปินบ้างนะครับ
ได้ลองทำอะไรกับทางเอเปกเราบ้างครับใน ศรีลังกาทางพี่ปิ๊ก
ก็มี Vaginal Lift นะคะ แล้วก็เก้าอี้สร้างสุขเขาเรียกเก้าอี้อะไรคะ
เอ็มเซล่า
Emsella นะคะ แล้วก็Ice Lab ที่ทำมาทั้งหมดดีหมดเลยค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงเห็นผลได้ชัดอย่างเช่นเรื่องไหนบ้างครับ
เรื่องของผิวพรรณนะคะ แล้วก็ อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ ที่เห็นจากภายนอกนะคะ ส่วนภายในเนี่ย จะบอกว่ามันต้องมีคนพิสูจน์มาเล่า <laughs> พูดเองเดี๋ยวหาว่าโม้ <laughs> มันข่าว
ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับเราเองเลยด้วย
ถูกต้องค่ะ อายุเยอะแล้วก็ต้องพึ่งแล้วค่ะ
ทางด้านพี่บอลล่ะครับเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวมีอะไรอย่างไรที่จะต้อง
ครับ
ทำเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าทำสม่ำเสมอและต่อเนื่องก็จะเป็นไอซ์แลบแล้วก็ hyperbaric oxygen นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ drip วิตามินก็คือแล้วแต่ตัวยาเลยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายเพิ่ม performance ของส่วนตัวตัวเองด้วยแล้วก็ เพิ่มความสดชื่นเพราะบางทีเราทำงานหนักอะไรเงี้ยเราก็จะได้ พวกไอแลบพวก hyperbaric เนี่ยมาช่วยก็ทำให้หน้าตาสดใสและคือผลพลอยได้ของมันคือช่วยให้เหมือนกับหน้าตาและผิวพรรณดีด้วยครับผม
พี่เป๊กอะครับ
ครับผมสำหรับผมผมชอบตัว EIS Bioscan ครับเพราะว่ามันรู้ผลเลยภายใน 5 นาทีแล้วผมคิดว่าเราเนี่ยผมยังเป็นอินฟูเด็กอยู่ ก็คิดว่าเราอะครับควรดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละครับเราจะได้ไม่ต้องลำบากในช่วงตอนที่เรา สูงอายุมากขึ้นครับผม
ส่วน